สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ designkidchanel นะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวอุปกรณ์ แล้วก็จะพามาเล่น Roller Blade ด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาดูอุปกรณ์ safety กันก่อนเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์ safety กันเลยค่ะ นี่ค่ะ มีสนับแขนข้างขวาแล้วก็สนับแขนข้างซ้ายนะคะ เวลาเราสวมเราก็จะถอดอันนี้มาก่อนสองอันนะคะ นี่แล้วก็สวมเข้าไป เดี๋ยวสวม แล้วก็สวมอย่างนี้นะคะ นี่แล้วเราก็รัด นี่ โอ้ย นี่นะคะแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ ก็ใส่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปกันเลยนะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นแบบสวม มันก็จะใส่ง่ายๆมาก มาดูสนับขากันเลยค่ะ นี่ก็คือสนับขาข้างซ้าย แล้วนี่ก็คือสนับขาข้างขวา วิธีใส่ก็คือเปิดนี้ออกมา นี่นะคะ เอาอันนี้แกะเอาเหมือนสนับมือเลย ก็สวมเข้าไปตรงขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสนับอันอื่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูขาตรงนี้ก่อน นี่นะคะ เอาแปะ ไม่ใช่แปะอย่างนี้นะคะ สวมเข้าไปเลย สวมเลย สวมอย่างนี้เลยนะคะ ก็เหมือนสนับมือนี่แหละค่ะ มาดูสนับต่อไป ก็คือสนับมือ เดี๋ยวเรามาสอนการใส่สนับมือกันเลยนะคะ วิธีแรกนะคะก็แกะออกมาก่อนนะคะ นี่ เราก็แกะสนับมือออกมา เขาก็จะเขียนว่าสนับมือข้างขวานะคะ เราก็จะใส่ข้างขวากันเลย นี่นะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็ ทำอย่างนี้ นี่ ติดเข้าไป นี่นะคะ อันแรก ต่อไปก็คืออันที่สอง นี่ชึบแล้วก็ชึบ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็จะใส่สนับมือได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปสิ่งสำคัญของเราเลย Roller Blade นะคะ นี่นะคะ อัน Roller Blade อันนี้มันก็จะใช้เล่นเลย Roller Blade ก็จะคล้ายๆสเก็ตนะคะ ซื้อได้ที่ดีแคทลอนเลย แต่ว่าต้องตรงกับไซส์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงกับไซส์เราก็จะเลี้ยวไม่ได้ แล้วทำให้ขาพลิกด้วย เอาละเรา ตอนนี้ เราก็จะรีวิวอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูตอนที่เล่นกันเลยนะคะ